Click for Tricks by พี่บ๊อบ ร่วมสร้างพลังสมองโดยมาวิต้าจาก Nature Gift
สวัสดีครับน้องๆครับพบกันอีกครั้งนะครับเป็นประจำที่ clickforclever.com กับช่วงนี้ Click for Trick นะครับวันนี้พี่บ๊อบเอาเทคนิคการคิดเลขเร็วมาให้น้องๆกันอีกแล้ว คราวนี้จะเป็นการบวกเลขที่มันติดติดกันแบบมันเร็วมากจะเป็นยังไงนะครับมาดูครับเลขติดกันอย่างที่ว่าครับสมมุติว่าตัวเลขทั้งหมดคือตรงนี้เลย1ถึง25พี่บ๊อบอยากจะบวกให้หมดเลยทำอย่างไรแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่ไปดูเทคนิคว่าทำอย่างไรมาดูเทคนิคการเขียนกันก่อนแล้วกันถ้าสมมุติว่าเขียน1ถึง25 แบบนี้อันนี้25 ตัวอาจจะง่ายนะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าอยากจะให้บวกเลขติดกัน1ถึง100จะเขียนสัญลักษณ์ยังไงดีโอ้โหนี่เริ่มยาก100ตัวถ้าถึง200ถึง300เขียน300ตัวคงไม่ไหวนะอ้าวมาดูกันก่อน เวลาเขียนครับเขียนเป็นแบบนี้ได้ครับเขียนตัวหน้าสัก1หรือ2ตัวกันก่อนนะครับหรือว่าอาจจะเขียน3ตัวเพื่อกันพลาดไปก่อนนะฮะจากนั้นตรงกลางครับตรงกลางที่เหลือเราสามารถคาดเดาได้ว่าพอ1ไป2 2ไป3 3ก็ต้องไป4 5 6 7ไปเรื่อยๆและสุดท้ายก็คือ24และ25แบบนี้ตรงกลางเนี่ยสามารถย่อด้วยการใช้จุดไข่ปลา3จุดด้วยกันครับอย่างนี้หมายความว่า1ถึง25เช่นเดียวกันมาดูนะฮะตัวอย่าง สมมติบวกกันอย่างนี้ครับนี่1ถึง25บวกเข้าด้วยกัน จะทำอย่างไรคำตอบได้325โอ้โหหลายคนบอกว่าก็นี่ครับพี่บ๊อบครับบวกกันง่ายๆเลยครับก็บวกไล่ไปเลยหลายคนนะครับเมื่อเจอแบบนี้นะครับอาจจะบวกกันแบบนี้เลยครับ1บวก2ครับ1บวก2ได้3ครับ
3ไปบวกอีก3ครับ3บวก3ได้6ครับ6บวก4ครับ6บวก4ก็ได้อีก10ครับ10ไปบวกกับ5ครับก็เป็น15ครับ15ไปบวก6ครับเป็น21ครับ
แล้วก็บวกไปเรื่อยๆแบบนี้จนกระทั่งถึง25ไหวไหมไม่ไหวอ่ะไม่ไหวจริงๆอันนี้ครับมีเทคนิคง่ายๆเดี๋ยวดูกันนะครับแต่ว่าได้คำตอบคือ325เช่นกันนะครับอย่างเช่นแบบนี้ครับถ้าบอกว่าบวกถึง201โอ้โห ถ้านั่งบวกกันไปนะครับมีกี่ตัวนะฮะต้องบวกกันถึง201ครั้งด้วยกันไม่ไหวเหมือนกันนะครับแต่ว่าดูนะครับสังเกต1 2 3จุดจุดจุด200 201หรือว่า201นั่นหมายความว่าบวกตั้งแต่1 2 3 4 5 6 7ไปเรื่อยจนถึง201นี่คือสัญลักษณ์ที่ใช้แทนในการเขียนตัวเลขเยอะๆนะครับถ้าสมมุติว่าตัวต่อไปเราสามารถคาดเดาได้ว่ามันคือตัวอะไรต่อมาครับอ้าวถ้าไม่ได้เริ่มจาก1ล่ะเริ่มจาก11บ้าง11ไปถึง109อย่างนี้ทำได้ไหมคำตอบจะออกมาเป็น 5,940 ได้หรือไม่ต้องดูนะฮะต้องดูต่อมาครับเกิดตัวเลขแบบนี้ล่ะเริ่มจาก25แล้วไปลงท้ายด้วย373บวกได้ไหมบวกได้ครับบวกได้ มาดูฮะเทคนิคเราจะแยกเป็น2กรณีดูจากตัวแรกเป็นหลักครับมาดูเทคนิคกันเลยนะครับเทคนิคแรกครับถ้าเริ่มจาก1เราบอกว่าจับคู่หน้ากับหลังครับหน้ากับหลังนั่นหมายความว่าตัวแรกที่เป็นตัวเริ่มกับตัวสุดท้าย จับคู่แบบนี้ครับรวมกันได้ค่าค่าหนึ่งคือเอาตัวหลังสุดมาบวกกับ1ครับเพราะเริ่มจาก1ถูกไหมฮะตัวหน้าคือ1หน้ากับหลังก็เลยเป็นได้ค่าออกมาเป็นตัวหลังบวก1ต่อมาครับหาจำนวนคู่ของสมาชิกจะทำยังไงเมื่อเราจับเป็นคู่จับเป็นคู่จับเป็นคู่แล้วเราก็หาจำนวนสมาชิกโดยการเอาตัวเลขทั้งหมดครับด้านหลังนะฮะที่เกิดขึ้นหาร2เลยครับอย่างเช่นนะครับถ้าพี่บ๊อบบอกว่า1ถึง10จับได้กี่คู่ ถ้า1ถึง10ก็มีทั้งหมด10ตัว10ตัวก็ได้ทั้งหมด5คู่นั่นเองพี่บ๊อบก็เลยบอกว่าเอา10หาร2มันจะได้5คู่นะครับเอาละครับเมื่อได้2ค่ามาเรียบร้อยแล้วนะครับจะหาค่ารวมทั้งหมดครับทำยังไง หาคำตอบก็คือเท่ากับตัวเลข2ตัวนี้ที่หามาเอามาคูณกันนั่นหมายความว่าเราได้ตัวเลขที่จับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่ออกมาแล้วซึ่งทุกคู่นั้นจะมีค่าเท่ากันเดี๋ยวจะโชว์ให้เห็นนะครับว่าค่าเท่ากันยังไงกับ2คือเราหาจำนวนคู่ออกมาได้เมื่อได้ว่าจำนวนค่าที่เท่ากันมีทั้งหมดกี่คู่ก็เอามาคูณกันจะได้เป็นคำตอบทั้งหมดนะครับลองดูฮะเอาละครับพี่บ๊อบมายกตัวอย่างให้ดูก่อนนะครับว่าทำเป็นคู่ทำยังไงพี่บ๊อบบอกว่าถ้าสมมุติว่าไล่เลยนะครับบวก4บวก5บวก6เอาบวกแค่6ตัวก่อนแล้วกันนะครับ1ถึง6บวกกันแบบนี้หาค่าของแต่ละคู่ครับแต่ละคู่ที่จับยังไงมาดูนะฮะ พี่บ๊อบบอกว่าเอาตัวหน้าครับไปคู่กับตัวท้ายสุดครับ1กับ6รวมกันได้1บวก6ได้7ครับ เช่นเดียวกันครับพี่บ๊อบเอา2ไปรวมกับ5ครับ2รวมกับ5 2บวก5ได้อะไรครับ2บวก5ก็ได้เท่ากับ7เหมือนกันครับ สุดท้ายครับคู่ในครับ3กับ4บวกกันครับ3บวก4ได้อะไรครับก็ได้7เหมือนกันเห็นไหมครับว่าทุกคู่เวลาบวกค่อยๆไล่เข้ามาตัวหน้าจะเพิ่ม1ตัวหลังจะลดลงมา1บวกกันสุดท้ายก็ได้เท่ากับคู่หน้ากับคู่หลังอยู่ดีเพราะฉะนั้นตอนนี้ทุกตัวบวกกันได้7มีทั้งหมดกี่คู่ครับ3คู่เกิดจากอะไร3ก็เกิดจากจำนวนทั้งหมดคือ6ตัวหาร2ก็เป็น3คู่แบบนี้เองครับนี่คือเทคนิคในการทำนะครับอ่ะคราวนี้มาดูเทคนิคที่2ครับถ้าตัวแรกไม่ได้เริ่มจาก1ครับทำอย่างไรจับคู่หน้ากับหลังเช่นเดิมครับแต่ว่าตอนนี้หน้าไม่ใช่1แล้วเพราะฉะนั้นก็คือหลังบวกกับตัวหน้าครับโอเคไหมหลังบวกตัวหน้าครับ นี่คือจำนวนที่หามาจากการจับคู่หน้ากับหลังนะครับเอาหลังมาบวกหน้าได้1คู่เรียบร้อยค่าของมันคือค่าที่ทุกคู่จะได้เหมือนกันหมด2ครับหาจำนวนคู่ของสมาชิกครับหาจำนวนคู่ของสมาชิกคือเอาหลังลบหน้าครับแล้วบวกด้วย1หาร2ทำไมถึงเป็นแบบนี้เดี๋ยวมาว่ากันนะครับและสุดท้ายคำตอบคือเมื่อตัวเลข2ตัวหามาได้เรียบร้อยแล้วก็เอามาคูณกันก็ได้คำตอบเรียบร้อยนะฮะ เพราะอะไรทำไมถึงได้เอาหลังมาลบหน้าแล้วบวกด้วย1ค่อยหาร2เดิมทีพี่บ๊อบบอกว่าคืออะไรครับหลังหาร2ถูกไหมครับแต่ตอนนี้เอาหลังลบหน้าหาร2อย่างเช่นนะครับอย่างเช่นถ้าเริ่มจาก4 5 6ไปเรื่อยๆจนถึง 30 น้องคิดว่าตรงนี้มีกี่ตัวครับ ถ้าสมมุติว่าเริ่มจาก1ถ้าพี่ป๊อปเขียนเริ่มจาก1ถ้าพี่ป๊อปเขียนเริ่มจาก1 2 3ถ้าเริ่มจาก1 2 3แล้วไป4 5 6ไปถึง30อันนี้มีทั้งหมด30ตัวถูกไหมเพราะเริ่มจาก1ไปถึง30แต่ถ้าตัด3ตัวหน้าทิ้งคืออะไรครับ30ก็ลบหายไป3ก็ทั้งหมดคือ27ตัว โอเคไหมมีทั้งหมด27ตัวถ้ามี27ตัวเราจะทำยังไงทำให้รู้โดยที่ไม่ต้องมานั่งเติมด้านหน้าก็อย่างนี้ครับเอาตัวหลังครับตัวหลังลบตัวหน้าแล้วบวกด้วย1ดูนะครับตัวหลัง30ลบตัวหน้าครับลบ4แล้วบวก1ครับออกมาทั้งหมดคือ27ครับโอเคไหม27ตัวเสร็จนี้เวลาจะทำเป็นคู่ก็เลยเอาไปหาร2นั่นก็จะออกมาเป็น27ส่วน2คู่นั่นเองโอเคไหมนะครับเทคนิคก็ง่ายๆแบบนี้นะฮะจากนั้นมาดูครับ มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ1ถึง25ถ้าบวกกันแบบนี้เมื่อกี้เราเห็นแล้วนะครับว่าค่ามันได้คือ325แต่ว่าคราวนี้จะมาบวกกันจริงๆเริ่มจากอะไรครับเทคนิคแรกครับจับคู่หน้าบวกหลังครับเมื่อเริ่มจาก1ครับหน้าบวกหลังก็เลยเป็น25บวก1ครับก็เลยเป็น26นั่นเองโอเคไหมต่อมาครับเป็นการหาจำนวนคู่นะครับจำนวนคู่เมื่อเริ่มจาก1ก็คือเอาตัวหลังหาร2เลยถูกไหมครับได้ออกมาเป็นครับหลังหาร2คือ201หาร2นั่นเองตัดทอนเลยไหมครับยังคูณกันให้ได้ก่อนครับจำนวนคำตอบที่ได้ครับถ้าบวกกันทั้งหมดแล้วคำตอบที่ได้คือ202คูณกับ201หาร2ครับ202คูณ201หาร2ได้ค่าออกมาครับเอา2ตัดเลยครับ2ตัดได้101คูณกับ201ทำอย่างไรตั้งคูณไหมครับไม่ต้องตั้งคูณแยก100ออกมาคูณ1ครั้งและ1ก็คูณ201อีก1ครั้ง100คูณก็คือได้201และเติม0 2ตัวครับนี่เป็น 20,100 นะครับจากนั้นครับเอา1ไปคูณทีหลังครับได้201ถูกไหมครับแล้วก็เอาค่ามาบวกกันครับค่ามาบวกกันก็ได้ออกมาเป็น 20,301 หรือว่า 20,301 นั่นเองเห็นไหมครับได้คำตอบง่ายๆใครมาตั้งบวกครับแบบนี้โอ้โหถ้าใครบวกไปเรื่อยแล้วก็แย่เลยนะฮะมาดูนะครับนี่เห็นไหมฮะได้ตัวเลขมาง่ายๆถ้าใครทำแบบนี้แล้วก็แย่เลยนะครับ201บวก
บวก200บวก200ได้401อ่ะ401ไปบวกอะไรอีกครับบวกอีก199บวก199ได้ออกมาเป็น600 600บวก198บวก197
โอ้โหกว่าจะไปถึง1ชาติหน้าตอนบ่ายๆก็ยังไม่ถึง1เหนื่อยมากและอาจจะผิดได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใช้เทคนิคแบบนี้จะได้เร็วแล้วก็ไม่พลาดด้วยนะครับต่อมาครับ มาดูตัวอย่างข้อต่อมาครับนี่เริ่มจาก1ข้อต่อมาแบบไม่เริ่มจาก1บ้างนะครับถ้าไม่เริ่มจาก1อ้าวมาดูถ้าเริ่มจาก25แล้วไปลงที่373จะบวกยังไงจะหาคู่ยังไงง่ายๆนะครับน้องๆจินตนาการแบบนี้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าจะหาค่าของการจับคู่หน้าหลังนะครับเวลาจับเป็นคู่เนี่ยสังเกตอย่างนี้ครับนี่จับคู่แล้วครับถ้า26ก็ไปจับคู่กับตัวที่ถัดลงมาครับเห็นไหมครับ25ไป26อันนี้บวก1ถูกไหมครับแต่ 373 ลบมา 372 อันนี้ลบ1บวก1ลบ1มันหักล้างกันเพราะฉะนั้นทุกคู่เนี่ยจะได้ค่าเท่ากันดังนั้นครับมาดูฮะถ้าเราจะบวกนะครับออกมาเป็นจับหน้าบวกหลังครับถ้าไม่เริ่มจาก1หน้าบวกหลังก่อนเลยครับหน้าบวกหลังคือ373มาบวก25ครับคำตอบมาเป็น398โอเคไหมครับหาจับหน้าบวกหลังกันก่อนนะครับจะได้ค่าออกมาแล้วนะครับเมื่อจับคู่เสร็จเรียบร้อยมาหาจำนวนคู่ซะจำนวนคู่บอกแล้วถ้าไม่ได้เริ่มจาก1ปุ๊บเนี่ยมันต้องเอาหลังลบหน้าบวก1ครับ หลังลบหน้าบวก1แล้วหาร2นะฮะหลังลบหน้าบวก1หาร2เทคนิคนี้จำให้มั่นครับ ทำอย่างไรทำอย่างไรก็นี่ครับ373แทนค่าเข้าไปครับด้านหน้าคือ25ครับจากนั้นบวก1แล้วหาร2ครับ แค่นั้นเองนะครับแทนค่าเข้าไปครับได้คำตอบมาเป็น349หาร2เอาละครับจากนี้ได้ค่าทั้ง2ค่ามาแล้วนะครับค่าที่เกิดจากการจับคู่และค่าจำนวนคู่นะครับจากนั้นก็เอามาคูณกันนั่นเองครับเมื่อคูณกันครับคำตอบเลยออกมาเป็น398คูณด้วย349แล้วหาร2นี่คือตัวเลขที่ได้ทั้ง2ตัวนะครับทีนี้เวลาคูณกันปุ๊บพี่บ๊อบบอกแล้วครับถ้าตัดได้ตัดไปก่อนนะครับ2หารเลขคู่ได้นะฮะเพราะฉะนั้นเอา2ไปหารตัวหน้าได้ออกมาเป็น199คูณด้วย349เมื่อได้คำตอบแบบนี้แล้วน้องๆครับตั้งคูณเลยไหมครับโอ้โหบอกไม่เอาครับมาดูนะฮะเทคนิค เคยสอนไปหลายรอบแล้วนะครับเทคนิคนะฮะช่วยเอาเทคนิคที่สอนไปก่อนหน้านี้เอาไปใช้ด้วยนะครับอย่างเช่นนี่ครับ199คืออะไรครับคือ200ลบ1ถูกไหมครับ199คือ200ลบ1มันก็ทำได้ครับโดยการเอา349มาคูณ200ที1แล้วก็เอา349มาคูณลบ1ที1และค่ามันจะออกมาแบบนี้ครับมาดูครับออกมาเป็น200คูณด้วย349แล้วก็ลบด้วย1คูณด้วย349คือลบ349นั่นเองคราวนี้คิดเลขง่ายขึ้นครับเพราะว่า2คูณตัวเดียวครับแล้วเติม0อีก2ตัวนะครับออกมาเป็นค่าคืออะไรครับ69800ถูกไหมครับ2คูณ3ได้6นะครับ2คูณ49ได้98แล้วเติม0 2ตัวครับจากนั้นลบด้วย349สังเกตอะไรครับถ้าใครดูเทคนิคการลบเลขเร็วไปแล้วนะครับตรงนี้จะทำได้ง่ายขึ้นถ้าใครไม่ดูก็ลบไปธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าใครดูแล้วจะทำแบบนี้ครับ พี่บ๊อบบอกว่าแยกออกมาครับทำเลขหลัก8ให้เป็น799แทนครับจากนั้นครับเอาตัวหลังมาลบครับแต่ถ้า698000ออกมาเป็น69799มันหายไปบวก1ครับดังนั้นเอา1มาบวกทีหลัง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำอะไรครับทำคู่หน้าก่อนเลยครับ ตัวนี้ครับลบยังไงก็ไม่พลาดเพราะว่าอะไรครับด้านบน799เลข9ลบอะไรก็สามารถลบได้ถูกไหมครับเมื่อลบออกมาครับ9ลบ9เหลือ0นะครับ9ลบ4เหลือ5ครับ7ลบ3เหลือ4ครับออกมาเป็น69ครับ69,450และอย่าลืมนะครับเรามีบวก1ปิดท้ายก็เอา1มาบวกด้วยนี่จะได้คำตอบออกมาแล้วก็ไม่ต้องนั่งคูณเยอะแยะมากมายครับใช้บวกบวกลบลบก็หาค่าได้นะครับมาดูครับมันคือ 4 5 0 แล้วบวกด้วย1ครับคำตอบที่ได้ออกมาเป็น 69451 นั่นเองโอเคไหมครับตอนนี้การบวกเลขเร็วนะครับตั้งแต่เริ่มต้นไปถึงท้ายเนี่ยสามารถทำได้ง่ายโดยการจับคู่หน้าหลังครับแล้วก็หาจำนวนคู่จากนั้นเอามาคูณกันแล้วเมื่อไหร่ที่เมื่อคูณกันเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับอย่าคูณแบบลุยๆฮะต้องคูณแบบใช้สมองด้วยนะครับอ่ะมาดูต่อไป ที่มาครับ ที่มาของทั้งหมดทั้งมวลทำไมถึงเอาหน้ามาบวกหลังแล้วได้แล้วถ้าหาจำนวนคู่ทำไมต้องเอาหน้าเอาหลังมาลบหน้าแล้วหาร2บวก1อะไรต่างๆมาดูนะครับสมมุติว่าพี่บ๊อบบอกว่า1ถึง20แบบนี้จับคู่ครับหน้าบวกหลังนะครับ1บวก20ก็ได้21ต่อมาครับคู่ต่อมาหดลงมาทีละ1ครับ2บวกกับ19ครับ2บวก19ก็ได้21เหมือนกันหดลงมาอีกครับ3บวก18ก็ได้21ลองทายดูครับถ้า4บวก17ได้เท่าไหร่ครับ ลดลงมาอีกอย่างละ1ด้านหน้าเพิ่มด้านหลังลดนะครับ4บวก17ได้นะครับก็21ต่อไป5บวก16ก็ได้21 6บวก15ก็ได้21เห็นไหมครับทุกคู่จะได้21หมดดังนั้นเราใช้ตัวแทนเลยครับคือตัวหน้ากับตัวหลังบวกกันครับแล้วก็จะได้ตัวแทนที่ทุกคู่บวกกันได้แบบนี้หมดเลยเห็นไหมฮะพอได้ตัวแทนของทุกคู่แล้วจากนี้พอเราจับเป็นคู่คู่จำนวนตัวเลขก็เลยหาร2ก็กลายเป็นจำนวนคู่ที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ จำนวนคู่คือจำนวนสมาชิกหาร2แต่ว่าสมาชิกครับเมื่อเริ่มจาก1ถึง20 1ถึง20ก็มีทั้งหมด20ตัวก็เลยบอกว่าเอาตัวหลังเนี่ยแหละครับหาร2ได้เลยดังนั้นครับสรุปว่าจำนวนสมาชิกก็เลยเป็น20หาร2นั่นเองครับได้เท่ากับ10คู่ด้วยกันถ้าจับคู่ไปเงี้ยจะได้ทั้งหมด10คู่เมื่อได้คู่ละ21มีทั้งหมด10คู่ก็เอาจำนวนมาคูณกันครับเห็นไหม21ทั้งหมดเลยพอจับเป็นคู่มีทั้งหมด10คู่ด้วยกันก็เอา21คูณ10ก็คือ210นั่นเองมาดูนะครับ21มีทั้งหมดกี่คู่ครับมีทั้งหมด10ตัวด้วยกันหรือว่า10คู่นะครับเพราะว่าจับเป็นคู่คู่มาแล้ว21นี่คืออะไรครับ เข้าหลักสูตรนะครับหลังบวกหน้าครับหรือว่าหลังบวก1ถ้าเริ่มจาก1นะครับหน้าคือ1ครับด้านหลังครับ จำนวนคู่คือเอาหลังหาร2นั่นเองครับโอเคไหมครับ ได้แล้วเรียบร้อยนะครับต่อมาครับถ้าไม่ได้เริ่มจาก1อย่างเช่น5ถึง12แบบนี้อ่ะดูนะครับ5ถึง12 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับถ้าจะบวกก็จับเป็นคู่เหมือนเดิมครับ5บวก12หน้ากับท้ายบวกกันได้17ถัดลงมาอีก1ตัวครับ6บวก11ก็ได้17ครับเช่นเดียวกันครับ7บวก10 8บวก9ก็ทั้งหมดได้17เหมือนกันเมื่อได้17 17ออกมาเรียบร้อยครับจำนวนคู่ที่ได้ครับคืออะไรครับถ้าไม่เริ่มจาก1ทวนกันนิดหนึ่งครับเอาหลังลบหน้าบวก1หาร2ครับ จำนวนสมาชิกคือหลังครับ12ลบหน้าคือ5บวก1หาร2ครับหลังลบหน้าบวก1หาร2ครับและได้จำนวนสมาชิกออกมาทั้งหมด8หาร2ก็คือ4คู่นั่นเองดูนะฮะเหลือคู่เดียวคือ8กับ9นะครับซึ่งก็บวกกันได้17เหมือนกันก็คือได้ทั้งหมด4คู่ และนี่แหละครับพอได้ตัวเลขออกมา 17 กับ 4 ถูกไหมครับบวกกันได้ออกมาเป็นคู่ละ 17 นะครับทั้งหมด 4 คู่ด้วยกันก็เอา 17 คูณ 4 17 คูณ 4 17 เกิดจากอะไรครับหลังบวกหน้าครับจับเป็นคู่ก็เอาหลังบวกหน้าทดแทนทุกคู่เลยครับด้วยค่าค่าเดียวทั้งหมด 4 คู่ 4 คู่เกิดจากหลังลบหน้าบวก1หาร2เทคนิคนี้จำไว้ให้แม่นครับและจากนี้ไปนะครับคูณตัวเลขนี้ออกมาก็ได้คำตอบมาเรียบร้อยจะเป็นตัวแทนที่เราจะบวกเลขตั้งแต่ต้นทางไปถึงปลายทางแบบใช้เทคนิคนะครับ สำหรับคราวนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับคราวหน้ามาเพิ่มเทคนิคการบวกเลขที่เรียงกันเป็นชุดๆแต่คราวหน้าจะเป็นเลขกระโดดแล้วนะครับสามารถใช้เทคนิคได้เช่นเดียวกันวันนี้พี่บ๊อบลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมอวิต้าจากเนเจอร์กิฟต์